กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับพบกับรายการ The ล็อค เกมส์เมอร์Tv ครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ จะมาสอนดาวน์โหลดแอปดูหนังฟรีนะครับ ดูหนังน่ะได้หลายหนังเลยฮะ เนี่ยแอปตัวนี้ ดูหนังออนไลน์ฟรีนะครับนี่ ดูหนังออนไลน์ฟรีนะครับโหลดได้จาก Google นะครับ ถ้าใครอยากดูหนัง Attack on Titan หรือว่าไม่มีใครดูไม่มีแบบ ไปโรงหนังแล้วดูไม่ทันก็ให้คุณเข้าใน Google เลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้สอนดูหนังไททันนะ ผมจะมาสอนโหลดแอปดูหนังออนไลน์ฟรีนะครับ แต่ดูหนังไททันได้นะครับ ก็ให้คุณกดเข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า ดูหนังออนไลน์ ดูหนังออนไลน์ APK นะครับ กดเข้าไป ต้องพิมพ์ก่อน เพื่อผมบอกนะครับ หลังจากนั้นคุณก็คลิกเข้าไปอันแรกเลยฮะ แอปพลิเคชันดูหนังออนไลน์ฟรีบนมือถือ Android นะครับ ก็เข้าไป Movie Night อะไรสักอย่างอ่ะถ้าคุณก็กดตรงนี้นี่ กด ดาวน์โหลดเลย ดาวน์โหลดเสร็จก็ ทำการเข้าไปเลยนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จก็ เข้าไปใน แอปเลยนะครับ ดูหนังออนไลน์ฟรีนะครับ มันจะเป็นหน้าตายังไม่เป็นเนี้ยมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ คุณก็มันก็จะได้อย่างนี้มานะครับ เราสามารถดาวน์โหลดหนังก็ได้ หรือว่าไปดูก็ได้ สมมุติจะดู Attack on Titan นะครับ ก็คุณก็กดนี่ ภาพยนตร์มาใหม่นะครับ ก็เข้าไป หลังจากนั้นคุณก็ต้องรอนะครับ นี่นะครับ Attack on Titan นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ 86 นาทีนี่ไม่เกี่ยวนะฮะ ที่เกี่ยวอยู่ว่า86 นาทีหนังเล่น 86 นาทีนะครับ ประมาณ1 ชั่วโมงกว่านะครับ หลังจากนั้นให้คุณรอก่อนนะครับ เนี่ยให้กด เริ่มเล่นนะครับ หรือว่ากดดาวน์โหลดก็ได้ ดาวน์โหลดหนังก็คือ ผมก็ไม่รู้ว่าใช้ข้อมูลเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็กดเริ่มเล่น หลังจากนั้นคุณจะเอาคุณภาพเท่าไหร่ก็ได้นะนี่ สมมติจะเอา 720p ถ้า Wi-Fi แรงอยู่นะ 720p ก็ไป ก็จะเอาอันนี้ ดูใน ES ไฟล์ดาวน์โหลดหรือว่าโปรแกรมเล่นวิดีโอก็ได้นะครับ แต่ผมจะไม่ดูครับเพราะผมดูแล้วนะ สนุกอยู่นะครับ ก็ ฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยครับ แล้วก็อันแชร์ให้เพื่อนคุณดูครับ ว่าแอปโหลดหนังนี้มันมาจากไหนนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ